นี่เลยใครๆก็ตามหา
ชายชน
ชายชนเท่าไหร่คะน้านาง
2,500
อ๋อราคา 2,500
ตัวนี้1,000
อย่างนี้ก็ 1,000 บาทนะคะเนี่ยนะคะก็จะเริ่มกัดแล้ว อีเหนาก็200เช่นเดียวกันนะคะหมายพื้นบ้านของเรานะคะ ด้านนี้เป็นเบบี
ค่ะ กระถางละ200
ด้านนี้เป็น
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวนไก่ราชาวดีเป็นเพชรพันล้านอีกหนึ่งกระถางนะคะคือน้องกัดสีแล้วนะคะ สวยมากใครชอบนะคะหงสุวรรณนะคะ สวยมากเลยนะคะดูลายนะคะ ไก่มเหสวนนะคะอยู่ที่ราคา
750 บาท
750 บาทด้านนี้เป็นปาเตะนะคะ
ปาเต้ก็จะคล้ายๆกับไก่มเหสวน
อ๋อปาเตะราคาจับต้องได้เลยนะคะเอา 350 บาทเท่านั้นนะคะ
350
ความสวยสวยนะคะ350ด้านนี้เป็นนางวาลีนะคะโอ้โหน้านางอันนี้หายากไหม
ยากค่ะ
โอ้ยสวยจัง นางวาลีนะคะเบบีเท่าไหร่คะน้านาง
350
เบบี350ทั้งสองเลยนะคะ สองกระถางนี้เป็นเบบี350โตมาก็จะสวยแบบนี้นะคะนางวาลีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช่อง Ratwara Channel เราก็อยู่ในงาน ไม้ด่างปราจีนบุรีนะคะเดี๋ยวจะพามาชมบอนสีที่สวนน้านางน้านางสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้านางพาชมบอนสีหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ
ก็จะมีพระนารายณ์ค่ะ
พระนารายณ์ของน้านางเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้อยู่ 500ค่ะ
อ๋อ 500 บาทนะคะ
ค่ะ
พระนารายณ์500แล้วก็ด้านหลังก็จะมี
เพชรพันล้านค่ะ
เพชรพันล้านพระนารายณ์ฟอร์มนี้ก็อยู่ที่850นะคะ
ค่ะ
เพชรพันล้านเดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆกันนะคะ เพชรพันล้านก็อยู่ที่790นะคะ มีด้วยกัน2กระถางเลยนะคะ
ค่ะ
ฟอร์ม
อันนั้นกัดสีแล้วข้างหลัง
ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเพชรพันล้านอีกหนึ่งกระถางนะคะคือน้องกัดสีแล้วนะคะ สวยมากราคาก็อยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ ใครตามหานะคะเพชรพันล้าน พระนารายณ์นะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะก็จะเป็น นางเสือดาว
นางเสือดาว
ไม้ตัวนี้หายากไหมคะน้านาง
หายากค่ะ หายาก
เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ โอ้โห นางเสือดาวอยู่ที่ 450 บาทนะคะ สวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นตะละแม่กุสุมานะคะ อยู่ที่ราคา 750 นะคะ
ค่ะ เท่ากันค่ะ ราคาเท่ากัน
ด้านหลังก็เป็นตะละแม่กุสุมา 750 เท่ากันนะคะ แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้านะคะใครตามหาหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ราคาก็อยู่ที่
1,350
1,350 บาทนะคะหนุมานเข้าเฝ้ามีด้วยกันอยู่ 2 กระถางนะคะ
สองกระถางค่ะ แล้วก็
ราคาเท่ากันนะคะน้านาง
ค่ะ
หนุมานเข้าเฝ้านะคะ 1,350 ด้านหลังก็จะเป็นกวนอิมนะคะ กวนอิมอยู่ที่ราคา
300 บาท
300 บาทนะคะ แล้วก็ด้านหลังถัดไปนั้นก็จะเป็น
กวนอ
กูวนอู 500 บาทนะคะ ค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะก็จะเป็นหงหยกนะคะ หงหยกอยู่ที่ราคา
390
390 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น
หนุมานอมพระพา
หนุมานอมพับพาโอ้โหสวยมาก ใครตามหานะคะหนุมานอมพับพานะคะ ราคาอยู่ที่
1,250
1,250 บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้ากระดูก สวยมากนะคะ
กัดสีแล้ว
น้องกัดสีแล้วนะคะอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ
300
ด้านหลังเป็นอะไรคะน้านางตรงนู้น
เป็นพระนารายณ์ค่ะ
อ๋อพระนารายณ์
ค่ะ
แต่เป็นฟอร์มใหญ่เนาะ
จ้า ตัวนี้ตัวใหญ่
แล้วก็ถัดมาด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์นะคะ น้านางเท่าไหร่เอ่ย
1,950จ้า มีหัว
เป็นไม้มีหัวอยู่ที่ 1,950 บาทนะคะ พระนารายณ์ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณอยู่ที่
1,100
1,100 บาทนะคะใครชอบนะคะหงสุวรรณนะคะ สวยมากเลยนะคะดูลายนะคะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นถมยาปะแป้งนะคะ ราคาก็อยู่ที่
350จ้ะ
350 นะคะถมยาปะแป้งนะคะ หลายๆคนนะคะก็จะสับสนระหว่างถมยาแล้วก็อะไรนะคะป้านาง
กาบสาวน้อยป่าแป้ง
สาวน้อยปะแป้งถมยาปะแป้งนะคะก็
ค่ะ
หลายๆคนสับสนกันนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นไก่มเหสวน
ค่ะ
ไก่มเหสวนนะคะอยู่ที่ราคา
750 บาท
750 บาทนะคะก็มีด้วยกันอยู่3 กระถางนะคะ
3ต้น 3 กระถางค่ะ
ค่ะ ด้านนี้ไก่มเหสวนอยู่ที่
850
850นะคะแล้วก็ถัดไปด้านนั้นก็จะเป็นใหญ่ขึ้นมาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะไก่มเหสวน
ค่ะ
ด้านนี้เป็นนางไหมค่ะ นางไหมอยู่ที่850 บาทนะคะใครตามหานะคะนางไหม
พระพันวษา
พระพันวาสาโอ้โหกัดได้สวยมากค่ะน้านาง ราคาก็อยู่ที่
1,150 บาท
1,150 นะคะ
ตัวนั้นปลาเต๊ะค่ะข้างหลัง
ปาเต๊ะด้านนี้เป็นปาเต๊ะนะคะ
ปลาเต๊ะก็จะคล้ายๆกับไก่มเหสวน
น้านางค่ะอันนี้ปาเต๊ะนี่เป็นบอนใต้ใช่ไหม
แต่ ใช่ค่ะ
อ๋อปาเตะราคาจับต้องได้เลยนะคะเอา 350 บาทเท่านั้นนะคะ
350
ความสวยสวยนะคะ350ด้านนี้เป็นนางวาลีนะคะโอ้โหน้านางอันนี้หายากไหม
ยากค่ะ
โอ้ยสวยจัง นางวาลีนะคะอยู่ที่กระถางละ
1,500
1,500
ก็มีเบบีเขา2ต้น
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเบบีเท่าไหร่คะน้านาง
350
เบบี350ทั้งสองเลยนะคะ สองกระถางนี้เป็นเบบี350โตมาก็จะสวยแบบนี้นะคะนางวาลีค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้เป็น
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวนไก่ราชาวดี สุดสงวนก็อยู่ที่
1,000 เดียวค่ะ
1,000 บาทนะคะ
ไก่ราชาก็1,000
ราชาวดีก็อยู่ที่ 1,000 บาทเท่ากัน นอกจากบอนสีแล้วนะคะก็ยังมีเป็น ตระกูลเสน่ห์จันทร์ด้วยนะคะอย่างจันขาวนี่เท่าไหร่คะ
1,100
ทั้งสองเลยไหมคะ
1,100กับ 750
อ๋อ กระถางนี้ 1,000 กระถางนี้750นะคะค่ะด้านนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเป็นไม้พื้นบ้านนะคะบอนสีพื้นบ้าน
ค่ะ
กระถางละ
500
500นะคะฟอร์มกอสวยๆเลย
ค่ะ ฟอร์มกอหัวใหญ่
ไม้มีหัวนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์แล้วก็ถัดมาด้านนี้เป็นวัวแดง เป็นฟอร์มกอเช่นเดียวกันนะคะราคาอยู่ที่700ถัดมาด้านนั้นก็จะเป็น
เจ้ากรุงเดนมาร์ก
เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะอยู่ที่500นะคะ ฟอร์มกอสวยๆเลยไม้พื้นบ้านนะคะ แล้วก็ด้านนี้ไก่ราชาวดีนะคะ ก็อยู่ที่ 1,000 บาท ฟอร์มไซส์เล็กก็อยู่ที่490นะคะทั้งสองกระถาง
ถ้าไซส์นี้อยู่200
แล้วก็ถัดมา
เบบีเขา 200
เบบี 200นะคะไก่ราชาวดี นี่เลยใครๆก็ตามหา
ชายชน
ชายชนเท่าไหร่คะน้านาง
2,500
อ๋อราคา 2,500
ตัวนี้1,100
อย่างนี้ก็ 1,000 บาทนะคะเนี่ยนะคะก็จะเริ่มกัดแล้ว 2,500 แล้วก็ 1,000 นะคะชายชน ด้านนี้ก็จะเป็นไม้พื้นบ้าน
ช้างใบบัว
ช้างใบบัว
กระถางละ200 บาท
ด้านนี้ช้างเผือกใบบัวไม้พื้นบ้านนะคะอยู่ที่200 บาท ถัดมาด้านนี้ก็เป็นผีเสื้อชมพู200นะคะ
ค่ะอีเหนา
อีเหนาเท่าไหร่คะนาง
200ค่ะ
อีเหนาก็200เช่นเดียวกันนะคะไม้พื้นบ้านของเรานะคะ ด้านนี้เป็นเบบี
ค่ะกระถางละ200
มีอะไรบ้างคะนางเบบี
ก็จะมีไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวน 200
ค่ะไก่ราชา
ไก่ราชาวด
แล้วก็กวนอิม
ี กวนอิม
ค่ะ100 บาทจับต้องได้
น้านางอันนี้อะไรคะ100เหรอคะเนี่ย
ค่ะอันนี้กวักใบโพ100แล้วก็ ชมพูอันดามัน
ชมพูนามาน
ร่อนทอง
ร่อนทอง ตรงนี้คือราคา 100ที่เป็นไม้พื้นบ้านนะคะ
100 บาท ค่ะอันนี้ก็จะอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ตะละแม่กุสุมา 300ถัดมาด้านนี้
ค่ะ ตัวนี้ 400
400 บาทนะคะ
แล้วก็มีไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามก็อยู่ที่
500 ค่ะ
550 ถัดมาด้านนี้
เบบีเขา
เบบีไก่ตัวงามเท่าไหร่คะน้านาง
250
250นะคะด้านนี้ก็จะเป็นตระกูลบอนนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะน้านาง
มีแบ็กเมจิ
แบ็กเมจิก
มี
แบ็กเมจิกอย่างนี้อยู่ที่ราคา150
ใช่ ค่ะแล้วก็มี
ถัดมา
เลมอนไลม์
เลมอนลามก็มีเลมอนลาม
คอกคอได
ค่ะ โคโคได ถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะใช่ใช่
<laughs> เลมอนลาม เลมอนลามเท่าไหร่เอ่ยนะนาง
เลมอนไลม์อยู่850
850นะคะ
เลือกดูเลยค่ะพี่
แบ็กเมจิกนี่ค่ะไซส์ baby อย่างนี้ก็100 บาทนะคะ
100เดียวค่ะ
มีหลายราคาเลยมาดูที่ร้านกันได้ค่ะ ร้านน้านางไม่มีบริการจัดส่งออนไลน์นะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ให้มาที่ ตรงบูธ งานของงานไม้ด่างปราจีนบุรีตรงโคกไม้แดงนะคะตำบลท่าตุมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ถ้าเป็นอยู่ที่หน้าบ้านหน้าร้านก็จะอยู่ที่
ถนนเส้น304
ค่ะ
ทางขาลงจากโคราชมากบินบุรีนะคะ หลักกิโลเมตรที่39ตรงข้ามกับโรงเรียนบุพรามค่ะ
ไปดูที่ร้านได้นะคะไม่มีออนไลน์นะคะอยากได้ต้องมาหน้าร้านอย่างเดียวก็คือราคาไม้ของน้านางจับต้องได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะได้
ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ งานไม้ด่างปราจีนก็จะมีอีกมีเสาร์อาทิตย์นะคะมาชมกันได้
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่นี่ประจำเลยเนาะ
ค่ะ
น้านางฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะคะเผื่อมีลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาชมไม้
0909647198จ้ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้านางมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ